สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Madee MeesukPlus พาพี่น้องมาชมสวนดอกไม้อีกค่ะ ดอกไม้ตามเคยค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักดอกไม้เนาะค่ะ มองแล้วสวยงามค่ะ อันนี้ดอกคาเนชั่นเนาะค่ะเนาะ กลิ่นหอมหอมค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นดอกไม้ แต่ว่าเป็นสมุนไพรด้วยค่ะ สำหรับผู้หญิงเนาะ เกี่ยวกับมดลูก ระบบประจำเดือนค่ะ กินได้ค่ะ กินสดได้ เป็นชาได้ค่ะ ใบเขียวๆนี่ อันนี้ก็ดอกไม้เป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ สวยงาม นี่เขาหาน้ำหวานเนาะ คือเฮาล่ะค่ะ ไปหาเพื่อนบ้านนั่นบ้านนี่ เขาก็หาน้ำหวาน ดอกนั่นดอกนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งความขยันของผึ้งก็คือกันกับเพื่อนเพื่อนใน YouTube ล่ะค่ะ ขยันไปเยี่ยมยามหากันเนาะค่ะเนาะ วิถีชีวิตค่ะ อันนี้ก็ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งบ่ฮู้ชื่อค่ะ แต่ว่างามๆเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้ชนิดนี้เขาจะทนความหนาวเนาะ เหง้าเขาหน้าหนาวเขาก็บ่เสียค่ะ แดดออกเขาก็เกิดขึ้นมาออกดอกอีกค่ะ เนี่ย ทนความหนาวได้ อันนี้ก็ดอกไม้ว่าอิมมะกลืนเนาะ เขียวเบิดปีค่ะ ใบเขาทนความหนาวคือกันค่ะ แดดออกมาแล้วเขาก็ออกดอก สดชื่น คล้ายๆแพงพวยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับดอกพุทธรักษาเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าออกสีม่วงๆ สวยงาม เป็นพื้นเหง้าหัวคือกันค่ะ หน้าหนาวเหง้าเขาก็อยู่ใต้ดิน แดดออกเขาก็โผล่ขึ้นมา แล้วก็ออกดอกค่ะพี่น้อง นี่ดอกอันนี้ยังบานพะระเบิดอยู่เนาะค่ะเนาะ โบตั๋น ทิวลิปหลงค่ะ ทิวลิปหลงยังมีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง สวยงาม เป็นดอกไม้ข้างบ้านประดับบ้านค่ะ ทั้งนี้เมืองนอกเนาะ เขามักปลูกดอกไม้สวยงามไว้ชม ให้ผึ้งมาดอมดม แล้วก็ผึ้งก็จะทำรังอยู่แถวนี้แหละค่ะ คล้ายๆเขาปลูกดอกไม้เลี้ยงผึ้งนะคะ เพื่อนบ้านเขาจะมีรังผึ้ง เป็นผึ้งบีโอเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงผึ้งในสวนหลังบ้าน อันนี้บ่ฮู้ชื่อ อันนี้ก็บ่ฮู้ชื่อคือกัน แต่ว่าห้อยๆงามๆก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งรับชมเพื่อความสุข เพลิดเพลิน ไปยามพี่ยามน้องเมื่อยๆก็กลับมาเบิ่งดอกไม้บ้านนี้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย พักผ่อนหย่อนอารมณ์ค่ะ สวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละเนาะค่ะ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรือง มีชีวิตที่ดี ฮักใคร่ปรองดองกัน พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ